ลักษณะนิสัยใจคอโดยรวมของชาวเลในด้านบวก คือเป็นคนสุภาพ มีน้ำใจ ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ มีอะไรก็แบ่งปัน มีความซื่อสัตย์ ไม่ชอบการลักขโมย เป็นคนยืดหยุ่นยอมคน ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร ชอบอยู่แบบสงบเรียบง่าย ลักษณะนิสัยดังกล่าวทำให้ชาวเลมักถูกเอาเปรียบจากคนอื่นได้ง่าย เพราะไม่ชอบการเผชิญหน้า ถกเถียง หรือต่อสู้ โดยเฉพาะกับคนภายนอก นอกจากนั้น ชาวเลยังเป็นคนรักพวกพ้อง เวลามีการมาขอแรง ก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างสม่ำเสมอ เสมือนญาติสนิทในครอบครัวเดียวกัน แม้จะมีความขัดแย้ง หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวถึงขั้นลงไม้ลงมือ หากโกรธเคือง ก็เพียงไม่กี่วันก็จะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม หรือไม่ก็รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ไม่ทำอะไรที่บั่นทอนความสัมพันธ์ หรือทำให้แตกหักกันไป ชาวเลยังเป็นผู้ที่สู้งานหนัก งานที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงในธรรมชาติ ตากแดดตากฝน งานที่ต้องลงแรง ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลักษณะด้านบวกที่ไม่ค่อยมีใครยกย่องชื่นชม จากสายตาคนภายนอก ลักษณะนิสัยด้านลบของชาวเล คือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักเก็บออม ทำงานหาเช้ากินค่ำ ไม่สะสมสิ่งของหรือเงินทอง ไว้ใช้ในยามจำเป็น ทั้งนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะหากมองอีกในมุมหนึ่ง นิสัยของชาวเล คือการกินอยู่อย่างเรียบง่าย สมถะ เพียงพอ หากินแบบพอกินพอใช้ ไม่สะสมนั่นเอง ลักษณะนิสัยนี้สืบทอดมาตั้งแต่ยังดำรงชีวิตแบบเก็บหาอาหาร ท่ามกลางธรรมชาติที่กว้างขวางและอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องแข่งแย่งกับผู้ใด ทำให้ชาวเลยึดถือคติความเชื่อที่ว่า ทรัพยากรในธรรมชาติล้วนไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ในการเก็บหาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเท่าเทียมกัน หากผู้ใดเก็บหาทรัพยากรมาได้มากกว่าผู้อื่น ก็ต้องเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้สมาชิกอื่นๆในชุมชนด้วย